ในยุคนี้การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีในภาคการผลิตและบริการเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ต้องการบุคลากรที่มีสมรรถนะสูง มีความพร้อมที่จะทำงานได้จริง และเข้าสู่ตลาดแรงงานได้เร็วทันต่อการเปลี่ยนแปลง
การผลิตคนเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงมันมีความจำเป็น มันก็ต้องเกิดอาชีพใหม่นะครับ เกิดระบบเศรษฐกิจและสังคมใหม่ สิ่งเหล่านี้มันมีความสำคัญต่อการพัฒนากำลังคนของประเทศ
Higher Education Sandbox การจัดการศึกษาที่แตกต่างจากมาตรฐานการอุดมศึกษา พื้นที่เปิดโอกาสให้สถาบันอุดมศึกษา ทดลองและออกแบบจัดการศึกษารูปแบบใหม่ ที่ไม่สามารถจัดได้ภายใต้มาตรฐานการอุดมศึกษาปัจจุบัน โดยสามารถขอยกเว้นกฎ ระเบียบ ที่เป็นข้อจำกัดภายใต้อำนาจของกระทรวงอว และยังให้การรับรองหลักสูตร Sandbox เช่นเดียวกับหลักสูตรที่ผ่านมาตรฐานอื่นๆ
กระทรวงอวเราจึงได้จัดรูปแบบการศึกษาแบบใหม่ เราเรียกว่านวัตกรรมการศึกษาแบบ Sandbox ขึ้นมา Sandbox หมายความว่าทดลองทำในจำนวนและขอบเขตที่จำกัดก่อน แล้วก็ถ้าทำได้สำเร็จนะครับ สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งผู้เรียน แล้วก็ผู้จ้างงาน เราก็จะขยายตัวนี้ให้มากยิ่งขึ้นต่อไป
หลักสูตร Sandbox เราต้องการให้มีโจทย์อยู่สัก 2-3 เรื่องหนึ่งเนี่ยต้องเป็นเรื่องหลักสูตรที่ต้องการผลิตกำลังคนตามความต้องการของประเทศอย่างเร่งด่วน และเราก็ต้องผลิตอย่างมีคุณภาพ อันที่2ก็คือมันต้องมีนวัตกรรมของอุดมศึกษาอยู่ในนั้นด้วย
ข้อเสนอการผลิตบุคลากรด้าน High-Tech Entrepreneur โดยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และ Harbor Space University
สตาร์ทอัพประเทศไทยมีอยู่1,100ฟิลิปปินส์เขามี 1,500 สิงคโปร์ 55,000 เราต้องการสร้างผู้ประกอบการที่สามารถทำงานกับสตาร์ทอัพได้ หรือมีสตาร์ทอัพของตัวเอง
นวัตกรรมการจัดการศึกษาเป็นอย่างไร
พอเรียน 3 สัปดาห์จบ 1 โมดูลได้ 1 ทักษะ ไม่ต้องรอให้เรียนแบบจบ 3 ปีแล้วถึงจะทำได้ แต่อันนี้น้องๆเรียนไปทำไปเพิ่มทักษะตัวเองเข้าไปตลอด ต้องบอกว่า partner เราที่อยู่ต่างชาติทั้งหมดนะคะพอเห็นว่ากระทรวงอวเปิดโอกาสให้ทำ sandbox เขาอิจฉาเรานะ ประเทศไทยเนี่ยเปิดกว้างจัดการเรียนการสอนในรูปแบบใหม่ๆ ที่ทันสมัยเข้ากับยุคปัจจุบัน
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พัฒนาหลักสูตรใหม่ มุ่งผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพในสาขาวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีดิจิทัล CEDT
แทนที่จะเน้นพื้นฐานเป็นหลักก่อน เรามองที่ตัวเป้าหมายสุดท้ายแล้วเราผลิตไปเพื่อใคร เราก็ต้องหาวิธีที่จะดึงผู้ประกอบการเข้ามาร่วมก่อน มีการทำ co-creation ร่วมกัน แล้วก็มองว่าทำยังไงดี ให้สามารถเกิดการฝึกงานได้ตอนจบแต่ละชั้นปี
หลักสูตร Sandbox ปลดล็อกข้อจำกัดอย่างไร
เราก็กล้าที่จะกลับมามองวัตถุประสงค์ของแต่ละหมวดและว่าเขาต้องการทักษะอะไรปรับหมวดศึกษาทั่วไปจากเดิมไปเป็นฝึกงานทดแทนได้ไหม
สถาบันอุดมศึกษาสามารถยื่นข้อเสนอการจัดการศึกษาเชิงหลักการ ที่ผ่านความเห็นชอบของอธิการบดีมาที่กระทรวงอว จากนั้นเมื่อคณะทำงานส่งเสริมการจัดการศึกษาแบบ Sandbox เห็นชอบข้อเสนอเชิงหลักการ จะแจ้งให้สถาบันอุดมศึกษาจัดทำข้อเสนอการจัดการศึกษาฉบับสมบูรณ์ที่ผ่านความเห็นชอบจากสภาสถาบันอุดมศึกษา และส่งกลับมายังกระทรวงอวอีกครั้ง เพื่อขออนุมัติจัดการศึกษาอย่างเป็นทางการ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการพัฒนากำลังคนเพื่อตอบโจทย์การพัฒนาประเทศอย่างเร่งด่วนเนี่ยมันมีความสำคัญ เป็นจุดดึงดูดให้อุตสาหกรรมไฮเทคทั้งหลายเข้ามาในเมืองไทย หรือการสร้างอุตสาหกรรมไฮเทคในเมืองไทยเนี่ยขึ้นมา
เราต้องมาช่วยกันคิดกล้าที่จะปรับเพื่อที่จะให้โอกาสกับประเทศสำหรับอนาคตซึ่งจะเต็มไปด้วยปัญหา
คราวนี้ Sandbox ยังมีความจำเป็นนะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะท้าทายอวด้วยประเด็นไหน
เมื่อการจัดการศึกษาแบบ Sandbox ประสบผลสำเร็จ เราก็จะ Scale up จำนวนการผลิตกำลังคนสมรรถนะสูง ให้เพียงพอตอบโจทย์การลงทุนในอุตสาหกรรมเป้าหมาย เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยได้อย่างยั่งยืนระยะยาว